ว่าฤดูกาลนี้เราเจอกับปัญหาในลักษณะนี้เยอะมากและผมคิดว่าเราเอาชนะทุกอย่างได้ดังนั้นหวังว่าเราจะทำมันได้ในสถานการณ์นี้เช่นกัน ผมรู้สึกดีถ้าให้พูดตามตรงผมตั้งตารอเกมวันพุธนี้จริงๆโดยเฉพาะหลังเกมวันเสาร์ผมตั้งตาคอยมันจริงๆแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ๆที่เรามีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นน่าเสียดายที่ตอนนี้เคอร์ติสโจนได้รับบาดเจ็บและหวังว่าเขาจะกลับมาโดยเร็วที่สุดแต่ตอนนี้สำหรับผมแล้วผมมีโอกาสมากขึ้นอีกครั้งที่จะแสดงให้เห็นถึงความสามารถของผมและแสดงคุณสมบัติของผมออกมาอีกครั้ง พวกเขามีผู้เล่นที่ดีดังนั้นเราต้องเตรียมตัวสำหรับสิ่งนั้นและหลังจากนั้นผมคิดว่าเราจะมีโอกาสที่ดีที่จะเอาชนะพวกเขาแน่นอนมันจะเป็นเกมที่ยากอีกเกมหนึ่งแต่ตอนนี้เรามีแอนฟิลด์อยู่ข้างหลังเราดังนั้นนี่จึงแตกต่างออกไป แม้ว่าช่วงหลังอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์จะได้ขยับยืนสูงขึ้นจากการลงสนามพร้อมกับวาตารุเอนโดแต่เจอร์เก้น คล็อปป์ก็ปฏิเสธความเห็นที่ว่าอเล็กซิสชื่นชอบการเล่นสูงแบบที่ได้เล่นในตอนนี้ ผมไม่รู้เลยนะว่าเรื่องนี้มาจากไหนกันเพราะปัจจุบันฟุตบอลสมัยใหม่ต้องเล่นได้หลายตำแหน่งมันไม่เห็นต้องสงสัยอะไรเลยและผมเองก็ยังต้องเรียนรู้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาไม่ใช่ในฐานะนักเตะแต่ในฐานะที่ต้องฝึกสอนเด็กๆในทีมด้วยว่าจะใช้งานพวกเขาในตำแหน่งแบบไหน ตัวรุกต้องตั้งรับได้และกองหลังก็ต้องบุกได้นั่นคือการอธิบายได้ดีที่สุดอเล็กซิสนั้นมีความสำคัญกับทีมเราอย่างมากและเป็นเช่นนั้นตลอดมาตั้งแต่ย้ายมาที่นี่ เขามีมันสมองที่เข้าใจด้านแท็กติกผมไม่เห็นเขาจะบอกว่าไม่ชอบตำแหน่งที่เล่นอยู่หรือไม่เคยได้ยินว่าเขาอยากเล่นสูงกว่าเดิมอะไรแบบนั้นน่ะเราไม่ได้จำกัดผู้เล่นคนที่มีบอลจะต้องทำเกมรุกหรือบอกให้ทุกคนต้องตั้งรับหรือจะบอกว่าทุกคนต้องเล่นตั้งรับเมื่อไม่มีบอลซึ่งอเล็กซิสคือผู้เล่นสำคัญในเรื่องแบบนี้บางทีอีกห้าปีข้างหน้าลองไปถามตำแหน่งถนัดของเขาคืออะไรคุณอาจจะแปลกใจในคำตอบก็ได้นะ แอล เอฟ ซี ที วี รายงานว่าในการแถลงข่าวความพร้อมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาของเจอร์เก้น คล็อปป์มีการอัปเดตความคืบหน้าในเรื่องต่างๆและหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนอยากที่จะรู้ก็คือการแก้ไขสถานการณ์ของผู้เล่นบาดเจ็บในเกมลิเวอร์พูลในเวลานี้ซึ่งแน่นอนว่าคล็อปป์ตอบคำถามนี้ด้วยความมั่นใจและเผยอีกด้วยว่าเขามีทีมที่ดีและพร้อมสำหรับเกมการแข่งขัน ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากการที่เขามีดาวรุ่งที่มีคุณภาพอยู่ในทีมเวลานี้มากมาย เห็นได้ชัดเจนเลยว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะดาวรุ่งและเรายังมีทางเลือกอยู่เสมอสำหรับการใช้งานพวกเขา และแน่นอนเรายังมีเจมส์แมคคอนเนล บ๊อบบี้คลาร์ก ลูอิสคูมาร์เจเดนแดนส์ซึ่งเด็กๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มากมายแต่จะได้เห็นกันว่าเราจะทำอะไรได้บ้างเรากำลังวางแผนสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้เราอาจจะได้เห็นผู้เล่นดาวรุ่งอย่างแมคคอนเนล คลาร์กและคูมาสที่มีส่วนร่วมอยู่ในทีมของลิเวอร์พูลในเกมค่ำคืนนี้นะครับ เจอร์เก้น คล็อปป์ออกมายกย่องรอยฮอดสันหลังจากกุนซือวัย เจ็ดสิบหก ปีลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซและยืนกรานว่าแฟนบอลที่เรียกร้องให้เขาถูกไล่ออกก็เพราะลืมไปหมดว่าเขาเคยทำได้ดีแค่ไหน กุนซือหงแดงกำลังจะตามรอยฮอดสันในการอำลาพรีเมียร์ลีกหลังประกาศว่าเขาจะออกจากถิ่นแอนฟิลด์หลังจบซีซั่นนี้เพราะไม่มีพลังที่จะทำงานต่อไป ฮอดสันถูกแทนที่โดยโอลิเวอร์ กาสเนอร์ซึ่งได้รับมอบหมายให้พาทีมหนีตกชั้นในขณะที่ลิเวอร์พูลยังคงต้องหาผู้สืบทอดตำแหน่งของคล็อปป์ต่อไปคล็อปใช้เวลาส่วนหนึ่งในงานแถลงข่าวก่อนเกมพบลูตันคืนวันพุธเพื่อสดุดีอดีตนายใหญ่พาเลส ผมคิดว่าผมพูดไปแล้ว สองถึงสาม ครั้งว่าผมไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมเขายังคงทำงานอยู่กับสถานการณ์ของผมเขาอาจจะเข้าใจมากกว่านิดหน่อยแต่ผมไม่เข้าใจว่าเขาทำอะไรอยู่คล็อปกล่าวหนึ่งในคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเจอมาเป็นเวลานานสำหรับธุรกิจนี้เขาเริ่มเทรนด์เขามีไอเดียของเขามันมักจะเป็นแบบนี้เสมอเมื่อไม่ได้เป็นไปด้วยดี นั่นคือปัญหาในธุรกิจของเราคนจะลืมไปบ้างว่าเมื่อก่อนเขาดีแค่ไหนผมคิดว่าคริสตัลพาเลซอาจเป็นแบบนั้นเมื่อมีแฟนบอลตะโกนให้เขาโดนไล่ออกพวกเขาลืมหมดสิ้นเลยว่าเขาทำงานได้ดีแค่ไหนในช่วงที่เขาอยู่ที่นั่น ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าสนใจที่เซ็นสัญญากับมาร์เกฮีกองหลังคริสตัลพาเลซมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เซนเตอร์แบ็กรายนี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายออกจากทีมมาสักพักแล้วและเป็นหนึ่งในหลายคนที่โอลิเวอร์ กาสเนอร์ผู้จัดการทีมคนใหม่อาจต้องดิ้นรนที่จะรั้งตัวเอาไว้ในตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์ เดลิเมลรายงานว่าสเปอร์พิจารณาที่จะคว้าตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีในเดือนมกราคมขณะที่อาร์เซนอลก็ไล่ล่าสตาร์ดีอีเกิลในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาแต่รายงานจากเดอะเทเลกราฟเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลมีความกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับกองหลังรายนี้และอาจเผชิญหน้ากับการต่อสู้กับคู่แข่งอย่างแมนยูไนเต็ดที่อยากได้เขาหากแดนแอชเวิร์ธเข้ามาทำงานด้วย มีการอ้างว่าแอชเวิร์ธเป็นแฟนตัวยงของดาวเตะรายนี้และสามารถพาเขาไปยังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดได้ สโมสรจากเมอร์ซีไซด์ชื่นชอบกองหลังรายนี้มานานแล้วและอาจมองหากำลังเสริมโดยเจอมาติบวัย สามสิบสอง ปีปัจจุบันกำลังรักษาอาการเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาด กองหลังทีมชาติอังกฤษย้ายจากเชลซีมายังพาเลซในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์สัญญาของเขากับทีมจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบหก และพาเลซมีแนวโน้มที่จะเรียกค่าตัวมหาศาลหากต้องปล่อยเขาออกไป ไซมอนฮิลจากดีแอตเลติกรายงานว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าชื่อของเฟเดริก มาซาร่าอดีตผู้อำนวยการกีฬาของเอซีมิลานนั้นจะมาวินที่สุดแล้วสำหรับคนที่มีโอกาสเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูลในเวลานี้ มีรายงานระบุว่าตัวแทนของเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปได้มีการพูดคุยเบื้องต้นกับเขาไปบ้างแล้วด้วยและพวกเขาเองก็ประทับใจกับการทำงานของเขาที่ผ่านมามากเลยทีเดียวส่วนผลงานที่เตะตาของมาซาร่าในการเซ็นสัญญากับนักเตะในสมัยที่เขายังเป็นผอ.กีฬาที่มิลานก็คือ ผลงานในซัมเมอร์แรกก็คือการเซ็นสัญญากับผู้เล่นอย่างราฟาเอล เลอา ทีโอ เฮอร์นันเดส แฟรงค์ เคสซี อิสมาเอล เบนนาเซอร์ และผลงานสุดท้ายในช่วงซัมเมอร์สุดท้ายของเขา มีส่วนในการเซ็นสัญญา ไมค์เมยอง ฟิคโยโทโมริ ซานโดโตนาลี ส่วนมิลานโพสต์สื่อดังของมิลานได้พูดถึงมาซาร่าเอาไว้ว่า เฟเดริก มาซาร่าร่วมกับเปาโล มารินีทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยม ความจริงจังและความเป็นมืออาชีพของพวกเขาน่าทึ่งมาก นอกจากมารินีแล้วพวกเขายังเป็นผู้อำนวยการเพียงคนเดียว ที่ใช้เวลาทั้งวันในการเข้าร่วมการฝึกซ้อม พวกเขาใกล้ชิดกับนักเตะ มีความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยม และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความสามัคคีภายในกลุ่ม แท้จริงแล้วเขาทำงานได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆ และเราทุกคนเสียดายในการจากไปของเขา ตัวละครใหม่มาอีกแล้ว ไซมอนฮิลจาก The Athletic รายงานว่า โฟรองกีโซฟี ผู้อำนวยการด้านกีฬาจากนิสกำลังเป็นที่ได้รับความสนใจจากเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปกลุ่มเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก ซึ่งผลงานของเขาค่อนข้างโดดเด่นเกี่ยวกับการจัดการกับปัญหายุ่งยาก เช่นการแต่งตั้งผู้บริหารต่างๆภายในสโมสรได้ดีเลยทีเดียว และอีกคนหนึ่งที่มองข้ามไปไม่ได้เลยนั่นก็คือเฟเดริก มาซาร่า อดีตผู้อำนวยการกีฬาของ เอ ซี มิลาน เขาเองก็เป็นที่ชื่นชอบจาก เอฟ เอส จี เป็นอย่างมากเช่นกัน และกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาเช่นกัน มาซาร่าได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะฟุตบอลที่มีชื่อเสียง ซึ่งทำงานนอกสนามได้อย่างยอดเยี่ยม ผลงานของเขาเป็นมาตรฐานสำหรับสโมสรอื่นๆด้วย และเขายังคงทำงานที่ยอดเยี่ยมร่วมกับเปาโล มาลดินีได้ดีอย่างมาก และตอนนี้เขากำลังว่างงาน และสามารถที่จะเริ่มงานได้ในทันที ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลที่กำลังมองหาผอ.กีฬาคนใหม่ในเวลานี้ เพราะพวกเขาจำเป็นต้องหาทำงานเพื่อค้นหาผู้จัดการทีมให้ได้เร็วที่สุดเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกอีกบางคนที่ได้รับความสนใจจาก เอฟ เอส จี อยู่อีกมาก แต่จากที่สโมสรลิเวอร์พูลพยายามค้นหาตัวเลือกที่เหมาะสม และมีประสบการณ์ที่ตรงตามแบบที่พวกเขาต้องการนั้น ต้องบอกเลยว่ากีโซฟี่กับมาซาร่านั้นตรงตามที่พวกเขาต้องการเลยทีเดียว เนื่องจากประสบการณ์ของพวกเขาและความจริงที่ว่าพวกเขามีประสบการณ์และมีอิทธิพลในเครือข่ายสำหรับสายงานนี้เป็นอย่างมากอีกด้วย เฟเดริก มาซาร่านี่น่าสนใจเลยจริงๆ เพราะคนนี้เคยร่วมงานกับรามอน โรดริเกส เบเดโค หรือที่เรารู้จักกันในนามว่ามอนชี อดีตผู้อำนวยการกีฬาของโรม่า มาซาร่านี่เคยทำงานให้กับทั้งโรม่าและเอซีมิลาน และเคยได้รับการยอมรับให้เป็นผู้อำนวยการด้านกีฬาแห่งปี ร่วมกับเปาโล มาลดินี ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของมิลานในงานประกาศรางวัล Globe Soccer Award ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่าน